ถ้าไทยไม่เสียเสียมเรียบ เสียมราฐ มณฑลเสียมราฐ มรดกแห่งนครวัดที่ไม่เคยจากไป ก่อนจะไปกันต่อกดไลค์เป็นกำลังใจ และกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เสียมราฐ ศูนย์กลางแห่งการศึกษาและโบราณคดีเมื่อไม่ต้องกังวลเรื่องอธิปไตย รัฐบาลสยามได้ทุ่มงบประมาณและบุคลากรเพื่อพัฒนามณฑลเสียมราฐ ให้เป็นศูนย์กลางทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีที่สำคัญที่สุดของภูมิภาค แทนที่จะให้ฝรั่งเศสเข้ามาบูรณะตามแนวคิดแบบยุโรปการบูรณะนครวัด และนครธม จึงดำเนินไปตามแนวทางของกรมศิลปากรไทย ผสมผสานความรู้จากผู้เชี่ยวชาญชาวของพื้นเมืองเน้นการรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิม และสุนทรียศาสตร์แบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วิชาภาษาของโบราณ และศิลปะขอม ถูกบรรจุเป็นหลักสูตรสำคัญในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ ทั้งในกรุงเทพ และมหาวิทยาลัยแห่งใหม่ที่ก่อตั้งในเสียมราฐเองเพื่อสร้างนักปราชญ์และนักโบราณคดีที่สามารถแปลจารึก และเข้าใจปรัชญาเบื้องหลังปราสาทหินได้อย่างลึกซึ้ง เสียมราฐกลายเป็นเมืองหลวงทางวัฒนธรรม ของสยามเป็นจุดหมายปลายทางแรกของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่เดินทางมาเพื่อสัมผัสความยิ่งใหญ่ของปราสาทหิน ที่ได้รับการดูแลภายใต้ระเบียบแบบแผนของไทยอย่างใกล้ชิด โรงแรมและโครงสร้างพื้นฐานถูกสร้างขึ้นอย่างมีระเบียบเน้นการควบคุมการท่องเที่ยวเพื่อไม่ให้กระทบต่อโบราณสถาน